สวัสดีครับพบกับช่วงเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนกับผมวีรศักดิ์ขอบเขตครับเราจะคุยกันนะครับเคลียร์คัดชัดเจนกันให้ชัดเจนในวันนี้กับท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานครับท่านเชิดศักดิ์วิสุทธิกุลครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาตัวเลขแรงงานก่อนละกันอย่างตอนนี้เขามีให้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติด้วยกันคือเมียนมากัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวทั้งสามสัญชาตินี้มีเท่าไหร่ฮะในบ้านเราตัวเลข
ในการขึ้นทะเบียนตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้นายจ้างเนี่ยนำแรงงานต่างด้าวที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาแจ้งบัญชีรายชื่อ นั่นเป็นกลุ่มที่หนึ่ง
อือฮึ
ส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวที่มาอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาแจ้งข้อมูลของตนเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ซึ่งข้อมูลณเวลานี้นะครับก่อนที่จะเข้ารายการนะครับมีแรงงานต่างด้าวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คน
สี่แสนแปดโอ้โห
ครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีนายจ้างอยู่แล้ว สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน คน
ครับ
แล้วเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่มาขึ้นทะเบียนด้วยตนเองยังไม่มีนายจ้างอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน คน
มีสิ่งที่เขาร้องเรียนหรือมีสิ่งที่แรงงานหรือว่านายจ้างเองเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนแล้วติดขัดปัญหาอะไรบอกเราบ้างไหมฮะท่านรอง
คือขั้นตอนดำเนินการในขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนการยื่นแบบทางออนไลน์
ฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวก เนื่องจากว่าการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวทุกครั้งจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากทั้งนายจ้างทั้งแรงงานต่างด้าว
อืม
ก็จะนำมาใช้บริการณที่ตั้งของสำนักงานจัดหางานแต่ละจังหวัด หรือบางทีก็เป็นเรื่องลักษณะของศูนย์บริการเบ็ดเสร็จที่เป็น one stop service
ครับ
ก็จะพบเห็นว่ามีผู้ใช้แรงงานมาใช้บริการค่อนข้างมาก
อืม
ก่อให้เกิดความแออัดก็ดีนะครับรวมถึงการที่มีแสวงประโยชน์ ต่างๆจากการที่มีการจดทะเบียนในแต่ละครั้ง แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกที่ที่ทันสมัยนะครับ
ฮะ
คือใช้เทคโนโลยีมาใช้นะครับ ทำให้สามารถที่จะ ดำเนินการในการ ขึ้นทะเบียนได้ทุกที่ทุกเวลา
ครับ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
แล้วก็เป็นผลทำให้ ไม่มีปัญหาที่ฝ่ายภาคเอกชนที่มาใช้บริการเนี่ยแจ้งกับเราว่ามีปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใด
ณสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้การนำเข้าแรงงานจากต่างประเทศเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยข้อจำกัดมากน้อยแค่ไหนฮะท่านรองอธิบดี
โอ้มีข้อจำกัดตั้งแต่แรกตั้งแต่ในในการเผยแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบแรกเลยนะครับ
ครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้ชะลอการนำเข้าทั้งหมดนะครับและก็จนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่รอบแรกถึงระลอกที่สองเนี่ยก็ยังไม่สามารถนำคำเข้ามาได้เลย
อืม อืม
จนทำให้มีการบริหารจัดการในประเทศ และก็ออกมติครม.มาเพื่อให้แรงงานต่างด้าวในประเทศทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ยขึ้นมาดำเนินการครับ
ฮะ ครับ
นี่ระยะต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องดูดูสถานการณ์ว่าการจดทะเบียนในรอบนี้เนี่ย ที่มีผู้ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยห้าแสนกว่าคนเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยครับ
ฮะ
จะสามารถตอบสนองความต้องการของนายจ้างอย่างเพียงพอหรือไม่
อืม
นะครับหากว่าไม่เพียงพอก็คงจะต้องไปทบทวนเรื่องของความต้องการของนายจ้างซึ่งก็มีอยู่ทุกจังหวัดว่าความต้องการจะลดลงหรือไม่อย่างไรนะครับหลังจากนั้นก็คงต้องพิจารณาในขั้นตอนปกติที่ได้ดำเนินการอยู่แล้ว
ครับ
ขณะนี้เป็นเพียงการหยุดชะงักไปเนื่องจากว่าทางการโควิดแต่ว่าทางกรมการจัดงานเองก็มีความพร้อมเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็
ครับ อืม
อำนวยความสะดวกอำนวยการในการที่จะ ให้มีการนำเข้ามาโดยปกติอยู่แล้วครับ
กรมการจัดหางานมองไงต่อไปครับว่าการจัดสรรงานหรือประเภทงานต่างๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มก้อนไหนที่ตอนนี้ต้องยอมรับเหมือนกันว่าทั้งในส่วนของบางอุตสาหกรรมบางประเภทก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันแรงงานก็จะไปกระจุกตัวอยู่ในในภาคของแรงงานอุตสาหกรรมอยู่ไม่กี่อย่างแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงแรงงานทั่วไปทั้งระบบเลยเนี่ยนะฮะตอนนี้ในส่วนของการจ้างงานเป็นไงบ้างครับ
หมายถึงแรงงานต่างด้าวใช่ไหมครับ
แรงงานแรงงานต่างด้าวแล้วก็แรงงานทั่วไปทั้งของไทยด้วยเนี่ยฮะ
แรงงาน อ๋อครับครับแรงงานต่างด้าวนี่กับแรงงานไทยนี่ความจริงแล้วความต้องการบางส่วนก็อยู่ในในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วอยู่คนละฐานกันเนื่องจากว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าแรงงานไทยไม่นิยมทำที่เราทราบเป็นการทั่วไปว่าเป็นงานสกปรกงานหนักงานอันตราย
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งก็อยู่ในประเภทอุตสาหกรรมที่ที่มีลักษณะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่างานบางอย่างที่ ที่แรงงานต่างด้าวจดทะเบียนขึ้นทะเบียนรอบนี้ ที่เป็นตัวเลขที่ชี้แจงเมื่อสักครู่เนี่ย ประเภทก่อสร้างเนี่ยมากที่สุด
อืม
รองลงมาก็เป็นพวกเกษตรปศุสัตว์นะครับซึ่งเห็นว่าคนไทยไม่ทำนะครับรองลงมาจากนั้นก็เป็นงานบริการทั่วไปนะครับและงานบริการทางด้านร้านอาหารเครื่องดื่มเนี่ยสี่ประเภทเนี่ยเป็นงานที่ต่างด้าวลงทะเบียนไว้มากที่สุดแต่ก็จริงๆแล้วในบางกลุ่มคนไทยก็ไม่นิยมทำไปแล้วนะครับขอให้ท่านได้ใช้สิทธิ์
ครับ ฮะ ครับ
แสดงความ ความเจตนารมณ์ที่ดีของนายจ้างและของลูกจ้างเองเพื่อมาลงทะเบียนก่อนหลังจากนั้นกระบวนการในขั้นตอนต่อไปนั้นก็ต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็เชื่อว่านายจ้างน่าจะมีศักยภาพพอในการที่จะดำเนินการให้ครบถ้วนและก็มีใบอนุญาตทำงานโดยถูกต้องทั้งหมดในภายหลังครับ